เสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ยไม่ต้องมีเชือกก็สามารถทำได้อุ้ยฟักทองไปเก็บมาต้มปลาผักกูดครับก่อไฟใหม่เห็นไหมปลาธรรมชาติล้วนๆครับนะ โอ้ยเนาะไม่ต้องละโอ้
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวถ้าหกมานี่เป็นเรื่องนะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันตรงนี้นะครับมันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขที่แบบ ไม่อยากจะให้หมดเวลาแบบนี้ การเดินทางของเราเพิ่งจะเริ่มต้นในการมาเที่ยวชมธรรมชาติที่ออกนอกเมืองเทิดไทยกันแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศนอกเมืองที่หลายคนไม่เคยมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เส้นทางแบบนี้นักท่องเที่ยวไม่รู้ครับถ้าไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงจะมาไม่ถึง และนี่คือการเดินทางอีกครั้งที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่า มันมีอยู่จริง ที่ไม่ไกลตัวเมืองเชียงรายครับ จัดไปนะ สาวสวยของเรากำลังพาพวกเราไปทำอาหารริมน้ำนะครับในโซนที่เขาบอกกันเลยครับว่าเป็นที่เที่ยวของคนในชุมชนเท่านั้น คนนอกๆจะมาไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีป้ายบอกทางไม่มีเส้นทางที่สะดวกสบายให้คนเข้ามาถึงนอกเหนือจากการเดินทางแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเราไปชมครับว่าเส้นทางน้ำแบบนี้จะมีน้ำตกแล้วก็จะมีจุดที่ให้พวกเราทำอาหารหรือเปล่านะ จัดไป อู้สุดยอดมากเลยนี่ นะแล้วก็เดินแบบ ริมนาขั้นบันไดแบบนี้ครับมีเถียงมีเพิงหมาแหงนพร้อมครับพร้อมที่จะทำให้เราเสพสุขไปกับการเดินทางครั้งนี้นะครับ แล้วก็มีคนอยู่ด้วย โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกจริงๆอุ้ยกำลังตีข้าวอยู่นี่ ปาโท สาวไตเก็บข้าวอยู่ พระเอกมาได้ยังไง สาวๆไตเก็บข้าวโซนที่เรามาอยู่ครับเดินตามขึ้นมาก็เจอกับคนเกี่ยวข้าวครับซึ่งเป็นคนลาหูครับ
ไม่ได้แหละ ไม่ทิมรอบ
เธอทำให้น้องน้ำฝนทักทายภาษาลาหูหรือพูดภาษาไทยก็ไม่เข้าใจพูดว่าอะไรน้ำฝน
บอกว่ามาขอไทย อันนี้ค่ะมามาทำกับข้าวกินค่ะนะคะ
เขาโอเคนะ
โอเคนะคะ
เออนี่ ว่าแล้วก็ไปดูซะเลย น้ำฝนเป็นไกด์นำทางที่ดีมากเลย ไปเลยครับผมอ๋อมีคนจับปลาด้วยครับ โอ้ย ดูดิดูดีมากเลยเนี่ยนี่ มาดู Amazing ครับโอ้สวัสดีครับ นะ จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ครับก็คือการทำอาอาหารริมนาริมน้ำริมกระท่อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ผมบอกไว้เลยครับว่ามีความสุขมากที่ได้มาเจอบรรยากาศนี้สุดจัดประหลาดบอกครับเส้นทางที่ไม่มีใครเคยมานี่คือผมอันแน่ถูกกินที่ออนไลน์ ความสุขอยู่ที่การเดินทางจริงๆ บรรยากาศที่ผมเดินทางมาที่โซนบริเวณที่เป็นโซนน้ำตกครับมันก็จะเป็นแอ่งน้ำอย่างเงี้ยที่ไหลลงไปเป็นชั้นๆเนี่ย มากมายเลยอยู่ที่ว่าเราจะ ลงไปทำอาหารกันตรงไหนแต่ว่าตรงนู้นนะที่ผมไปอยู่นะครับคนเยอะมากแล้วเขาก็เล่นน้ำกันอยู่ผมก็เลยไม่กวนเขาดีกว่าอาจจะมาทำอาหารในโซนบริเวณที่เป็นริมน้ำแบบนี้ก็ได้ น้องน้ำฝนเราจะทำอาหารตรงไหนตรงนี้เลยไหมหรือว่ายังไง
เราจะทำอาหารตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เลยนะแล้วเมื่อกี้น้องน้ำฝนไปเก็บอะไรมาเอ่ย
ใบตองค่ะ
ใบตองเนาะซึ่งบนนู้นจะมีกระท่อมอยู่เห็นไหมครับแล้วก็เขาจะปลูกตองไว้ข้างหลังครับอาจจะปลูกกล้วยไว้กินหรือแม้แต่กระทั่งเอาใบกล้วยเนี่ยมาใช้หุงใช้ห่ออาหารอะไรอย่างนี้ได้อยู่เนาะ นะดูนี่อ่ะสาวๆของเราเตรียมก่อไฟแล้วครับน้ำที่ไว้ฟืนของเขาก็มีเคี้ยวก็มีแล้วไฟเขาก็ก่อไว้แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการยุ่งยากก็เลยขอใช้สถานที่ตรงนี้ของเขาซะเลยเนาะ นะเดี๋ยวเตรียมเครื่อง อ่าเครื่องปรุงนะครับข้าวก็พกมาแล้วนะข้าวเหนียวเนาะ
ไปข้าวเจ้า
เอาข้าวเจ้าเนาะแล้วก็นี่เนื้อหมักมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวใช้มือเนื้อเนี่ย ทำอาหารนะครับก็กินกันนิดๆหน่อยๆครับนะ แล้วก็พริกแกงนี่ครับก็คือตามกันมาเก็บเพื่อที่จะมาปรุงรสชาติอาหารแล้วเราก็กะว่าเราจะมาเก็บผักก็ได้ผักกูดมานิดนึงอาจจะมาจิ้มน้ำพริกเอ้ยอันนี้เป็นน้ำพริกแสดงไม่ใช่พริกแกงนะครับนี่ก็เป็นผลไม้ป่านะครับนะอาจจะให้คนที่นี่ไว้กินก็ได้ถ้ามันเยอะเกินไปนะครับ แล้วนี่คือปลาที่เราได้ทำการขอซื้อนะครับนะไม่ใช่ขออย่างเดียวครับขอซื้อเพื่อที่จะมาทำต้มกับหลามปลานะครับตอนแรกกะว่าจะใช้กระบอกไม้ไผ่ไม่ใช้แล้วมีหม้อแล้วก็เอาหม้อดีกว่าเนอะ
ค่ะ
นะ เพราะว่าคนที่นี่คือพูดภาษาเดียวกับน้องน้ำฝนด้วยก็เลยแบบว่าคุยกันง่ายหน่อยเนาะ
ค่ะ
แล้วส่วนน้องมิ้งก็จะทำอะไรที่ย่างปลาเนาะ
ใช่ที่ย่างปลากับที่ย่างหมูอะค่ะ
เก่งมากเลยสาวๆบ้านนี้ลองดู
เคยไม่ก็เขาจะเสื้อต่อให้นะคะ
ตอนนี้ก็ทำปลาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาใส่ไม้ไปปิ้งกันนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับน้ำฝนดูปลาหน่อยที่ว่าได้เยอะขนาดไหน โอ้นี่คือปลาที่เราเอามาทำอาหารนะครับก็เยอะเลยเต็มชามเนาะ
ค่ะ
นี่ครับแล้วก็เก็บหม้อเก็บถ้วยเก็บชามเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปทำอาหารด้านบนกันนะครับเนี่ย สาวๆของเราน่ารักมากเลยครับมาก็ช่วยกันอย่างดีเลยนะครับนี่แหละคือนางเอกที่ผมตามหามานานแล้วก็เจอครับนะเราจะตามหานางเอกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเนี่ยถั่วจะ หมดแรงนะครับนะเท่าไม่เท่าไม่รู้ว่าแต่ผมหนุ่มตลอดเวลา <laughs> คนมีไฟทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดจัดไป
ฮะ
เปล่าพี่ว่าพี่เป็นคนมีไฟทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด อ่ะนั่นเดี๋ยวเอาปลาขึ้นนะครับ โอ้ย เยอะเลยเนาะ
เอ้ย
ไป ไปครับนะไปทำอาหารกันเถอะเรา นี่ครับเริ่มแล้วครับการย่างหมูย่างปลาอันนี้คือหมูที่เราหมักกันมาแล้วนะครับก็จะมีเครื่องเทศที่ฝนหมักมาได้ประมาณสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับ เห็นไหม
เขาปีเขาจะ
ผักกูดนี่คือที่เก็บมาก็มีนะครับแล้วก็ที่ไปซื้อที่ตลาดมาก็มีครับก็ผสมกันไป
哎，这个做豆子脑子闹了，
กินด้วยกันได้นะบอกเขาเขาจะกลับกันแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเพื่อนทานข้าวอิ่มแล้วก็เลยจะกลับนะคะ
อ๋อเหรอ นี่นี่แล้วนี่จะกลับกี่โมงครับเนี่ย อ้าวจะกลับแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ อ๋อเหรอเขาเสร็จกันแล้วครับ
เออ เดี๋ยวนะ เอาไปมาอยู่ ไม่เอา
โอ้นี่เวลาทำตอกครับนะเวลาเราไม่มีตอกเราใช้หญ้าคานะครับ ถอดมาสดๆแล้วก็เอามาลมควันนะครับเพื่อให้มันอ่อนนะครับ พออ่อนแล้วเนี่ยก็คือเอามาผูกกับหมูที่เราได้ทำการเสียบไปในไม้เห็นไหมครับ เนี่ยไม่ต้องมีเชือกก็สามารถทำได้บอกแล้วมากับสาวๆแบบนี้ไม่มีคำว่าผิดหวัง
เธอ
หนึ่งไม้ครับผ่านไป
อีเดียวเธอก็เจอ
สวัสดีครับ อันนี้แม่เท่าเขาพูดว่าอะไรอะ
มาเลย
แม่เท่า
แก้ละ
แม่เท่าเขาว่าอะไร เสร็จแล้วครับไม้แรกนะจะทำไม้ต่อไปเนาะ
แม่ แม่ถามว่ามาทำอะไรคะ
อ๋อมาทำอาหารเนาะ
ค่ะ
แม่ไปไหนมาโอ้ดูดูดู อุ้ยฟักทองไปเก็บมา น้ำด้วยนะโอ้เนาะ น้ำฝนถามที่เขาไปเก็บอะไรมาบ้างเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ มาดู บ้านอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยครับแต่ว่ามาไกลมากเลยอ่ะ
โอ้
ดูหนักครับนี่น้ำล้วนๆนี่คือน่าจะไปกรอกน้ำมากินแหละใช่ป่ะน้ำฝน เขาไปตักน้ำมากินใช่ไหม
อะไรคะ
เนี่ยถามเลยว่าไปตักน้ำมากินใช่ป่ะ
นี่กับคุยกับคุณแม่ล่ะ อยู่
ใช่โอ้แล้วก็เอาฟักทองมาด้วยครับแล้วบ้านอยู่ไหนอะไกลขนาดไหนอะ
มุกะเวก็ยา
โอ้นู่นนะ
อ๋อ
มาละเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้
เอาที่เราไปถ่ายนะนะ
ไม่ ใช่ค่ะขอไทย
อ๋อคือนู่นบ้านคุณยายที่เป็นกระท่อมตรงนี้ครับคุณยายอยู่คนเดียวเนาะ
哎，这不把菜，让你那边上那个小家都
อยู่ อยู่กับใครอ่ะ
ตอนนี้ไม่อยู่แล้วค่ะ
上那个月的了，
อ๋อ ก็คือแบบ เออแต่ก่อนมาอยู่มาแบบมาพักอะไรอยู่เนาะโอ้เนาะ
你在这个在这，小兵给个过了，
สุดยอดมากเลยคุณยายยังแข็งแรงเลยครับดูดิ
哇塞，做那个卡啥啥啥的给你。
นะ ก็ตอนนี้คือถึงเวลาที่เขาจะกลับบ้านกันแล้วครับ นี่ก็เตรียมตัวเก็บของว่าข้าวที่เขาได้มาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยคือเริ่มเสร็จแล้วเห็นไหมครับ
我买个了，娘了了。
แต่ว่าเราจะอยู่ทำอาหารกันต่อนะครับนะ เพราะว่าตอนนี้คือยังยังไม่เย็นมากนะครับ ครึ่งบ่ายๆนะน่ะ เขาก็เริ่มทยอยกลับกันเป็นแถวแล้วครับ นี่ทำฟืนนะฝนเนาะ นี่ดู ต้มปลาผักกูดครับเป็นปลาน้อยๆไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะห่อใบตองแล้วก็ไปย่างค่ะ
อ๋อเป็นคล้ายๆกับแอมเนาะ ย่างครับน่าจะจะห่อแล้วก็ย่างบนใบตองนะ นี่น่ากินมากเลยนะ น่ารักด้วยไม่ใช่น่ากินอย่างเดียว แล้วนี่น้องจะทำอะไรต่อเนี่ยเอาผักอะไรใส่อะ
จะใส่ตัวเนี้ยเขาบอกว่า เมื่อกี้เขาเอาเอาทิ้งไปแล้วเสียดายเอามาใส่ตัวนี้มันจะหอมอ่ะ
อ๋อนี่คือผักที่เขากิน
ค่ะ
คล้ายๆกับต้นหอมใช่ไหม
ผักอันนั้นค่ะย่อมล่าส่วนค่ะ
ฮะ
ย่ออะไรนะคะย่อล่าส่วนใช่ไหม
ใช่
เมื่อเช้าที่เรากินกลางอ่ะค่ะ
อ๋อ รากชูเยอะรากชูเนาะ
เออใช่ค่ะ
คือเขาทิ้งกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราเอามาใส่กับปลาเพื่อที่ให้หอมนะ
<laughs> ค่ะ
คือทุกอย่างกินได้ก็เอามากินเนาะ
เธอล่ะ <laughs> เฟลเฟลเฟล
นี่ครับนางเอกเราเกียร์ทางที่จะทำอาหารแล้วครับนะก่อไฟใหม่เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
ทำไมเท่ากลับแล้วเนี่ยโอ้นะ แม่เท่าอายุเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้ลืมถาม
ไม่รู้ค่ะ
กลับแล้วครับแม่เท่า โอ้เนาะ เอาละคราวนี้ก็เหลือแต่พวกเราแล้วครับไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับก็ใช้วันเวลาที่มีอยู่กับช่วงเวลาที่ไม่มีคนครับก็ทำกิจกรรมแล้ววันนี้ดีที่สุดนะครับเรื่องราวต่างๆที่ถูกถ่ายทอดให้ทุกคนดูนี่คือมันเป็นด้วยความรู้สึกชอบโดยส่วนตัวนะครับแต่ถ้าเกิดใคร ที่ชอบแนวผมเห็นผมทำงี้แล้วรู้สึกว่าอินไปกับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าเราคนที่ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับอะไรที่ชอบก็ค่อยกลับมาใหม่ไม่ว่ากัน นะเดี๋ยวดูสาวๆทำอาหารกันต่อนะครับดูนี่เห็นไหมเรื่องราวที่ดีแบบนี้ยังมีรอให้ทุกคนได้ติดตามชมเสมอนะครับ แต่ปลานี่จะหมักกับอะไรครับน้องน้ำฝน
จะมากับพริกเกลือนะคะ
อ๋อนี่คือพริกเกลือที่ตำมาก็คือใส่ในไอ้นี่เนาะ
ใช่ค่ะลูก
แล้วก็จะผสมกันแล้วก็จะใส่ใบตองห่อเนาะ
ค่ะ
อืมนี่ แจ๋วมากเลยสาวเรา
แต่มันอีกเลยคือ แบบ
มาปุ๋ยนี่สุดเลยค่ะ
โอเค
ตกลงเราจะย่างทำเพื่อเขาไม่มีใครอยู่เลย
ใช่
คราวนี้เราก็ทำแค่พอกินก็พอนะไม่งั้นที่เหลือก็เอากลับบ้านไปหรือว่าจะย่างกลับไปบ้านเลย
ย่ากลับไปบ้านเลยดีกว่า
ได้นะอยากจะอยู่กับพี่นานๆใช่ไหมพี่รู้
แม่นะก็มาเพียเลยมามาแล้วก็เสือเพียเลยมามา
เออปิ๊กจ้าตัวชักยาเขาออกมาแต่ตา เดี๋ยวเลยจ้า ชักยาเลยกว่า
我七个才好，我个七个嘛没嘛没，那三个个嘛没。
ตัวนี้ไม่ไม่ที่เกลือไม่พอ
我们这个时候没的话没贵的。
นี่ครับปลาย่างให้ดูครับปลานี่ตัวใหญ่ๆนะครับเป็นปลาธรรมชาติล้วนๆครับนะ คือจะกินนี้ก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการหาครับ
แล้วก็กะหรี่
เดี๋ยว
สามารถหากินได้เพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เขาปล่อยให้คนทำมาหากินได้มาเก็บเกี่ยวผลผลิตทางธรรมชาติออกไปนะครับนะแล้วก็ที่เนี่ยครับพื้นที่ข้าวแถวนี้คือเขาไม่ใช้สารเคมีครับเลยทำให้มีปูมีปลาในโซนที่เป็นท้องไร่ท้องนาครับมีเยอะมากครับเมื่อกี้ก็เห็น
เดี๋ยวเขา
คนที่นี่ไปจับกินกันด้วยนะครับ สองสาวก็ช่วยกันเดี๋ยวจะย่างปลาอีกหนึ่งไม้ครับหมูหนึ่งไม้ครับถ้ามีเวลาก็จะย่างเผื่อ
จับไปได้เลย
เอาไปทำเป็นอาหารที่บ้านต่อครับเพื่อที่จะได้ลด ไอ้ตรงเรื่องของเชื้อเพลิงด้วยครับเพราะว่าถ้าเกิดไปที่บ้านก็ต้องก่อไฟใหม่ใช้ไฟตัวนี้ก็คือมันก็จะไม่ได้มอดไปด้วยการเปล่าประโยชน์ เสียงนี้เขาตีข้าวใช่ไหม
ไม่ใช่เขาตัดน่าจะตัดหญ้าค่ะ
ฟาดข้าวหรือ เขาตัดหญ้าเหรอ หั่นนะครับนะ โอ้โหนี่ครับ ผักกูดหลังจากที่น้องเขาเอามารวมกันแล้วนะครับก็ใส่บนใบตองครับตองนี้ก็จะเรียงกันประมาณสี่ชั้นนะครับ นี่ โอ้ยมีปลาราดหน้าด้วยนะครับ เมนูนี้เรียกว่าแอปปลาน้อยผักกูดนะครับผมตั้งชื่อให้เลย อร่อยไหมอร่อยให้ดูที่คนทำครับถ้าคนทำขาวๆเนี่ยยังไงก็อร่อย ทำเป็นไม่เป็น
อร่อยแน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะดูจากคนห่อก่อนว่าห่อเป็นไม่เป็นดูก่อน ห่อรวมกันเลยเอาพี่ไปรวมในปลากับปลาด้วย
เอารวมกันเลยค่ะ แล้วเราก็ชื่อหน่อยชื่อหน่อย
นี่อ่ะช่วยกันช่วยกันโอ้ยมันใหญ่ครับนี่ ก็คือแบบว่าคล้ายๆห่อแบบเป็นเป็นกระถุงเลยไหม
เออเนี่ยหอยนี้เลยค่ะ
เออเนาะดีครับ
แล้วก็
แล้วก็เอา หญ้าคาครับมา ที่หามาแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลนไฟแล้วก็มาผูกครับมันจะได้ไม่กรอบเนาะ
เนี่ย โอ้ 那个能哭出来了，
อืม
哭出来。
สมมติเลยมาแค่นั้นแหละ
我跌了。
ร้อนเลย
แต่ตอนนี้ก็คือรอสุกแล้วนะครับนะ
เออ
เมนูของเราพร้อมแล้วครับที่จะเปิดนะท่ามกลางธรรมชาติ
บานอันนี้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยค่ะ
แบบนี้ครับ พร้อมกับนางเอกสองงามตามท้องเรื่องอีกสองคนครับนะ
มันมันมันเนี่ยก็
สุดจัดประหลัดบอกครับติดตามชม โอ้โหครับ ใช้เวลาไม่นานครับไฟแรงมากเลยตอนนี้หมูสุกแล้วครับนี่ โอ้ยเนาะ ดูดิ น่ากินมากค่อยๆหมุนหน่อยโอ้โห มือนี้ช่างเป็นมือที่พิเศษสุดมากๆเลยนะครับนะ โอเคแล้วปลาสุกหรือยังเอ่ย
กลางก็สูงแล้วค่ะ
ได้ออกทีละอย่างนะ นางเอกของพี่หิวแล้วครับ
เดี๋ยวค่ะ
กินเลยจ้าคนสวย
กินผลไม้ค่ะ
อ่ามาไร้ป่านะ นี่อ่าดูนี่น้องมิ้นเอาปลาเอาหมูไปวางไว้บนใบตองแล้วครับนี่
นี่
มาเดี๋ยวเราจะไปกินไทยริมน้ำก็ดีนะ ว่ายังไงแล้วก็ต้องล้างถ้วยล้างชามให้เขาใช่ป่ะแต่ว่าเราจะให้เจ้าที่ตรงนี้ก่อนเนาะ เอาปลาขึ้นเลยจ้ะ คือถ้ากินไม่หมดนี่คือเราก็จะเก็บไปบ้านนะครับเพื่อเป็นอาหารในมื้อเย็นให้กับทางญาติๆของน้องต่อเนาะ นี่โอ้โหปลานี่ก็แป๊บเดียวนะปลาเนื้อมันจะสุกง่ายกว่าหมูเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเราย่างห่างๆดูนี่โอ้โหน่ากินมากนี่
อันนี้
อืมดูหน้าคนทำก่อนเอาค่อยๆหมุน
มันจะไหม้นิดนึงนะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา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 ที่เปลือกออกมันก็
อืม อืมได้เนาะ
จะได้ละ ค่ะ
จ้ะ โอ้โหลองดูนี่ ไปวางต่อก็ปลาที่รออยู่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่
ค่ะ
ปลากระทิงพี่จองนะจ๊ะ เหมือนที่พี่จองคนสวยแบบนี้แหละจ้ะพี่ชอบจองอะไรที่สวยๆมาก่อนเลย มาผึ่งให้เย็นจักหน่อยแน่ อุ้ยสวยงามมากเลยดู โอ้ยเนาะน่ากินครับ นี่ ใบตองละโอ้
โอ้ย มันลง เดี๋ยว
อ่ะเอาเอาช้อนเอาช้อนด่วนเลยโอ้ดูมันมันกรอบครับสี่ชั้นยังเอาไม่อยู่ครับใจเย็นๆกินได้กินได้ผลวางร้อนนะ เอาถ้วยถ้วย
เอาถ้วยไหม
ไม่ได้
เอามาฝาหม้อมาอ่ะ
อ่า
อ่ะอ่ะฝาหม้อดีกว่าโอ้น่าเกือบไม่ได้กินเนี่ยพี่โกรธฝนมากเลยพี่จะไม่มาฝนตรงที่ทำปลาพี่คุกกี้ทำ
แล้วก็ ใช่
ได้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 พี่เชื่อใจฝนมา
เบาๆเบาๆ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเราดูเนี่ยไม่ต้องเลยเอาไว้กันเลยฝนเออนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องอย่างนี้ต้องมีการเส้นเจ้าที่ก่อนเลยฝนเอาเอาใบตองมาเส้นเจ้าที่ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาเอ่อใบตองมาห่อปลาหน่อยหนึ่งห่อหมูหน่อยหนึ่งแล้วก็ ข้าวหน่อยอะไรเงี้ยเอาพอเป็นพิธีนะครับแล้วก็เส้นเจ้าที่เพื่อให้รับรู้ว่าเออเราขอเข้ามาแล้วก็มาขอใช้สถานที่ตรงนี้ครับมันเป็นเรื่องราวที่ดีเลยเพราะว่าคนที่นี่เขาก็ทำกันนะครับณณจุดตรงนี้นะ อือหือน่ากินมากเลยเนี่ย
พวกอายุพี่
เอาแล้วอย่างนี้ก็จะมาปวดกัน
อืมครับพอมาถึงก็พิจารณาแล้วก็ขอใช้สถานที่นะครับ โอเค ไป เก็บข้าวของครับไปริมน้ำกันดีกว่า
อันนี้ ใส่ถ้วยไปเลยเนาะปลาเนี่ยเดี๋ยว
ได้ครับได้เลยใส่เลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้กิน
<laughs> ใช่ค่ะ
อันนั้นไปปูที่ริมน้ำก็ได้เนาะ
ค่ะ
หน้าที่ผมใหญ่หลวงมากเลยต้องถือ แอปผักกูดกับปลาน้อยไปครับส่วนสาวๆนี่ก็จะถือตะกร้าไปนะครับแล้วก็จะห่อ ไก่กับหมูไปด้วยนะครับเพราะว่ามันเยอะมากกลัวเดี๋ยวมันจะหกเพราะว่ามันมีน้ำของหมูกับน้ำปลาเนี่ยอยู่ตามใบตองเห็นไหมครับนะ อ่ะสองสาวพร้อมเนาะ
เอาไงดีนะ
อ่ะเคลื่อนย้ายครับ เดี๋ยวจะให้พี่ยกปลาก็ได้นะจ๊ะถือกล้องให้พี่ด้วย
ได้ค่ะให้พี่ยก
มาอย่างนี้เนาะ อ๋อ
แล้วก็หนูเจอหนูดูดูดูละ
แต่ก่อนทำอะไรกินดูดิ
ดูดู
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมพาให้พี่ด้วยเฮ้ย นี่ น้ำฝนคนดอย <laughs> ช่องใครก็ไม่รู้ เอาไปตองไปใส่ไปลองได้ไหม
ได้ใช่ค่ะ
เอาอันไหนดีอันนี้เนาะ
อันนี้
เอามามามา
เนี่ยเอามาแล้วค่ะอ่ะ
เอาไปเอาฝากเขาสองอันเนาะน้ำไปด้วยเนาะอ่ะไปผมมีหน้าที่ขนเสบียงนะเดี๋ยวไปกินในบริเวณโซนที่เป็นน้ำตกนะครับที่เราเห็นเมื่อตอนที่เราเอาของไปล้างกัน สุดยอด โอ้
ถามคือที่ว่า
เราถ้าหกมานี่เป็นเรื่องนะ
ทำคือที่ มาเจ้า
ลืมลืมลืม โอ้
หล่นแล้วค่ะ
ลงไปหนึ่งอันเนี่ย
หล่นแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเส้นเจ้าที่เส้นเจ้าที่มา เอามา โอ้ดูบรรยากาศฟินมากเลยเนาะ เป็นไงอ่ะ เอาข้าวมาวางใหม่น้ำ โอ้ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันตรงนี้นะครับบรรยากาศชิลมากกินในท่ามกลางน้ำที่ล้อมรอบตัวเรากับสาวสวยแบบนี้ไม่มีโอกาสแบบนี้แล้วต้องติดตามชมแน่ถึงได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะ ล้างมือก่อนโอ้โหน้ำเย็นมากครับ น้ำเย็นมากครับลูบหน้าลูบตาก่อน โอ้ยน้ำเย็นมากน้ำเย็นมาก น้ำน่าเล่นมากลองดูสิครับไหลมาจากบนภูเขาเนาะ ลองถุงลอยนะจ๊ะคนสวย อืมโอ้โหน้ำเย็นมากเลย จริงๆน้ำมันน่ากินได้นะครับ น้องสาวๆนะสาวๆโอ้โหแสบตามากเลยเหงื่อเรา
มาจะเห็นนี่เลยเนาะ
โอ้ อ่ะสาวๆเอาได้เลย อืม ไปเค็มจังวะเนี่ย อ่ะมา ตั้งวงกินข้าวกันนะครับนี่จานนี้ก็เป็นจานจากใบตองนะครับที่น้องน้ำฝนฉีกมาแบ่งให้พวกเรานะครับนี่
นี่ค่ะคุณเปีย
อืม แล้วก็ มีน้ำพริกนี่ครับถูกเทมาแล้ว ผักกูดนะครับนี่ว่าจะมาเปิดตรงบริเวณกลางน้ำไม่ทันแล้วไง มีคนเปิดให้อยู่บริเวณโซนที่เป็นบริเวณเตาไฟเลย
มันจะขับใจ
บรรยากาศชิลมากครับไม่มีใครได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เรื่องเรื่องคือมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขที่แบบ ไม่อยากจะให้หมดเวลาแบบนี้ไปเลย หน้าผมนี่ฟินมากเลย โอ้ย
กินเลยนะคะหิวข้าวแล้วค่ะ
กินเลยจ้ะ อ่ากินเลยจ้ะ นะโอ้โหน้องน้องมิ้นเราครับหิวข้าวนะครับ เชิญเลยน้องมิ้น มา ในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่นะครับเอาหมูให้สาวๆก่อน ปกติชอบกินหมูไหมจ๊ะน้องน้ำฝน
หนูไม่ค่อยชอบอยู่ค่ะ
นึกว่าไม่ชอบ <laughs> ไม่ไม่ไม่กินหมูก็กินหนูก็แล้วกันอ่าเป็นมารยาทนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องป้อนนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นะน้องน้องมิ้นนะเอาหน่อยพอดีพี่ชิมนิดหน่อยหนึ่งอ่ะชิ้นใหญ่หน่อยนะจ๊ะบอกว่าหิวข้าวก็ชิ้นใหญ่หน่อย
ค่ะ
ว่าบรรยากาศดีว่ะ นั่งเลยสองสาวนั่งตรงแถวนี้แถวนี้ก็ได้ครับ อย่าอย่าเตะรองเท้าพี่หล่นนะพอนะถ้าปานไส้พี่ก็เตะพี่ลงอย่าไปเตะรองเท้าพี่ลงพี่เจ็บลงไปงม วิชิมหมูก่อน อืมนุ่มมาก อร่อยอ่ะ อืม ดูเลย อืมหมูอร่อยมากเลยอ่ะ
ค่ะ
หมักครบเครื่องเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม ข้าวเป็นก้อน อือ อร่อยมากหมูหมูอร่อยมาก
มันมาเข้าถึงเครื่องนะคะ
ใช่เป็นหมักคุณนายเป็นข้าวเหนียวที่อร่อยมาก หมูนุ่มอร่อยมากเป็นหมูสามชั้นปลา ร้านนี้เก็บไว้ที่บ้านมา กินไม่หมดหรอมั้ง
เดี๋ยวตั้งตั้งเกียรตินะพอนะก็จะไปยกไปวงจ่าเจ๊มันจะมาตัวไทยอยู่เกีย
เดี๋ยวห่อต่อ พี่ชิมปลาตัวนี้ตัวได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เลย
ลองชิมปลานะจ๊ะ นี่เดี๋ยวนะกินไหมกินปลานี้ไหม
ไม่กินค่ะ
กินปลานี้ไหม
พี่กินเลยค่ะ
ไม่ไม่เพียงให้หน่อยหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่า
เออ
ไม่ไม่พี่พี่พี่เป็นห่วงคนสวย อือหื
ขอบคุณค่ะ
อ นี่ คนไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาค่ะ
อ่าเสร็จโจรอย่างงี้อืมอืม อร่อย อืมก้างมันน้อยไง อืม มีความสุขมากเลย ธรรมชาติสรรสร้างครับบรรยากาศแบบนี้ ผักสดๆก็มี ปกติมากินข้าวป่าหรือว่ามาตั้งแคมป์อะไรกันบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ
ไม่น่ะ
ไม่บ่อยค่ะ
แต่ว่ามากินข้าวตามห้างที่เขามาทำนาได้มาอยู่ที่แบบเวลามาทำนาก็ทำกินอย่างนี้ได้อยู่แต่ว่าอย่างนี้ไม่ค่อยเนาะ
ค่ะ
ไหนธรรมการเนี่ยทัวร์ได้ออกมาที่แบบนี้ตลอดแหละ อืม ยังไม่ได้กินมานี่เลยอ่ะ ปลาผักกูดปลาน้อยอ่ะ ใช้มือเนาะ
ใช้มือเลยค่ะ
เมื่อกี้อยู่บ้านใช้ตะเกียบกินไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> วันนี้ต้องใช้มือแล้วครับ หอมฟันไฟ หอมใบตอง นะครับโอ้โหหอมมากๆหอมฟันไฟหอมใบตองครับพี่เท่าหน่อยๆรู้สึกขึ้นจมูก แล้วก็ตามด้วยผักครับ นี่ยอดถั่วน้อยเมื่อเช้าซื้อมาครับก็ไม่ได้ทำผัดไม่ได้ต้มอะไรก็ จิ้มกับน้ำพริกหน่อยครับแต่น้ำพริกครับจะเผ็ดมากเลยนะครับนะ คือเน้นบรรยากาศเป็นหลักนะครับอาหารก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าอาหารวันนี้อร่อยมากครับเราเดินมาไกลด้วยหิวด้วย ดูมือ อืม ยังไม่ได้กินปลาช่อนเลยอ่ะ คือมันมันเยอะนะเอาคนละตัวนะครับอ่ะขอกินปลาช่อนให้ดูนะครับหนึ่งตัว ปลาธรรมชาติเน้นๆครับมันคือปลากั้งแหละ เราเพิ่งจะหมักซอสไม่นานครับรสชาติก็ไม่ต้องกินน้ำจิ้มก็เค็มกำลังดีแต่เค็มไม่มากเท่ากับหมูแต่หมูอร่อยมาก ปลาหวานอ่ะ สุดจัดประหลัดบอก อืม รายการแบบนี้ไม่ค่อยมีครับถ้าไม่จำชาวแน่ทัวร์ มา เดี๋ยวผมจะล่ำลาบรรยากาศแบบนี้ไปก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับนะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมด้วยนะครับผมจะทำหน้าที่ของนักนายดีที่สุดนะครับพร้อมไปกับสาวโสดแบบนี้ครับ น้องมิ้นก็จะเป็นนางเอกกับผมอีกคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดมาที่เทิดไทย เป็นนางเอกพี่ต่อไปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะอย่าเพิ่งรีบแต่งนะแต่งก็ต้องบอกนะ ขอบคุณน้องน้ำฝนด้วยนะครับนางเอกตลอดกาลช่องแน่ทัวร์เนาะ
ค่ะ
นะพี่จะเซ็นสัญญากับน้องนะได้ข่าวว่า เออยังไม่มีแฟนใช่ไหมครับ
ยังไม่มีค่ะ
เออแล้วแล้วน้องมิ้นนะครับมีไหมครับ
ยังไม่มีค่ะ
ไม่เชื่อแล้วครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
เชื่อต้องเชื่อนะเชื่อเชื่อเชื่อพี่เชื่อแล้วเดี๋ยวน้องมิ้นไม่เป็นนางเอกอ่ะโอเคนะไปแล้วนะครับนะกินข้าวกินน้ำไปแล้วนะครับนะขอบคุณทุกคนที่ตามชมมากครับนะก็เดี๋ยวจะเล่นน้ำหลังจากที่ได้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับก็จะมีคนมาเล่นน้ำเรื่อยๆครับสุดยอดมาก อืม อืมอืม อร่อย อืม อืม เป็นอาหารของป่าต่อไป ไปแล้วไปแล้ว
สนุกสนานดี
เพื่อจะไปโปรโมทร้านให้ไง คอนเทนต์คอนเทนต์ผมก็คือคนขายต้องสวยแบบนี้แหละ แบบขอเต็มๆขอถ่ายรูปรูปหนึ่งขอเปิดแมสได้ไหม คุณแม่คุณแม่ช่วยนะเออเดี๋ยวคนจะไปขายเออต้องให้คุณแม่บอกเป็นไงน่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ
โชคดีนะเห็นเขาไปตามเขาตาม
เออโชคดีนะวันนี้อยู่ในเมือง
เคยดูเว้ย
อ่ะพี่ขอถ่ายรูปหน่อยฮะให้พี่หน่อยหนึ่งสองยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม